มีฝรั่งมาดูนะฮะจามจุรียักษ์ เป็นไฮไลท์ของแถวนี้นะฮะ เดี๋ยวเราลองเดินดู ทางเดินเข้าชมชมจามจุรียักษ์ เดี๋ยวพาเที่ยวกับตะกี้เรามา วัดมุนีนาถ นะครับ วัดพระมุนีนาถ จามจุรียักษ์นี่ก็อยู่ใกล้กัน เราก็จะมาเดินเที่ยว ต่ออีกนิดนึง มีร้านขายของด้วย นี่มีเจ้าแม่จามจุรีนะฮะ นี่เรามันต้นจามจุรียักษ์ ก็ใหญ่นะใหญ่จริงๆ ต้องถ่ายตรงไหนดี สักการะเจ้าแม่จามจุรีออกอยู่ตรงนู้น ไงเดี๋ยวเราคงไปไหว้ไปสักการะ เจ้าแม่จามจุรีก่อนนะเพราะว่าท่านเป็นเทพ จาตุมนะครับ ไหว้เจ้าแม่ก่อนแล้วกันครับ เขาบอกให้กรุณาถอดรองเท้า ไม่ว่าเทพนะครับเทพประจำถิ่น มุมนี้เห็น จามจุรียักษ์เราใหญ่จริงๆนะ โมโหลาน จริงนะ เราก็เดินเข้าไปชม เออใหญ่จริง บรรยากาศนะครับ จามจุรียักษ์ ลองเทียบกับคนนะขนาดกับคน จุดไฮไลท์การท่องเที่ยวกาญจนบุรีที่นะครับผม
ไม่
น
ยักี่
ต้นมะขามยักษ์อะวะเนี่ยมะขามธรรมดาไม่มีเม็ด
ยังไม่
ไม่มีเนื้อให้กิน เดี๋ยวจะไปซื้อกล้วย
ต้องจะออก
กล้วยยักษ์
มีนะมีฝักเลย
เอามีฟักอยู่ เราจะไปซื้อกล้วยยักษ์
ไม่ยัก นี่ก็ฝัก
อันนี้ก็ฟัก ไม่มีตังค์
หนูเขียนให้หวีสิ
ฮะ
บ้าน
น้ำตามาดู
เนี่ยกล้วยเนี่ย ฝักอ่อนกล้วย
จ้ะ พี่ละสิบ แค่นี้
มีเหลือห้าหวี
เอาสองหวีเนาะ
ห้าวินะคิดที่ที่บ้านแค่นั้นแหละ
อ่าเอาเลยนี่
เอาไหมคะ
อ่า
ห้าหวีสี่สิบ
จ้ามันมีแค่นี้
ราคาพิเศษ จัดไป
ตัดไปค่ะ อันนี้พักทุ่งละสิบบาทเอง
กล้วยป่ามันไม่ใช่กล้วยป่านะ
ไม่ใช่กล้วยปลูก
ผมเมื่อก่อนนึกว่ากล้วยป่ามันกินได้แต่ตอนหลังมาดูคลิปเอ้ามันกล้วยป่ามันมีเม็ดกินไม่ได้
<laughs> ทีนี้กล้วยนี่ไม่มี
ไม่ใช่กล้วยป่านะ
ไม่ใช่ นู้นละทองทองเนื้อมันถึงมี
นะ แต่บางทีเราปลูกแล้วมันใกล้ๆกับป่ามันก็บางทีมันก็มีเม็ดติดมาหน่อยนะ พวกไอ้น้ำว้า
แต่แต่ว่าต้องนู่นเนี่ยมันไม่มี
ไม่มีนะ
จ้ะ
ปลูกเองมาฮะหรือว่าไปรับมาอีกที
ของพี่สาว
อ๋อ
พี่สาวเขาปลูกเป็นดงนะ
อืม กล้วยน้ำว้าผมก็ชอบกิน
อันหน่อไม้แห้งไหม
นี่ฟักฟัก ฟักก่อนนะ เอาป่ะ
หน่อไม้แห้งอ่ะ
เคยกินอยู่ เฮ้ยซื้อแถวนี้มั้ง
หน่อหน่อไม้เนี่ยเอาไปทอด
เอออร่อยอยู่
เอาไปต้มแช่
เอาไปถุง
ไปต้มไปไปผัดไปอะไรก็ได้กรอบๆไปกินอยู่
เย็นต้มพะโล้ อันนั้นมะตูม
อันนี้มันตูม
ค่ะ
เราเคยกินไง
อืม
ต้องทุ่งหาสิ
อ่ะ
โอ้
เอาละอ่ะ
เราไม่ตัดนะ
อุดหนุนแม่ค้าไป
ลองกินดูอร่อยจ้ะ
เคยแล้ว
เคยกินอยู่
จ้ะ
ซื้อแถวนี้แต่ไม่ได้ซื้อกับแม่ค้าซื้อกับเจ้าอื่น
ซื้อตังไป
ไอเขาเรียกอะไรนะไอ หน่อไม้เลยนะไข่อะไรนะ
ไม่รู้จะหมด
ไข่ลวกใช่ไหมหรือยังไงจำไม่ได้
เรียกทำไมรู้ว่า ต้มแล้ว
หรือไข่ตรงหรือจำไม่ได้
ผักอ้อนไงกินแก้กับว่าใช่
ฟักอ่อนยาเย็นยาเย็นฟักแก่ยาร้อน
จ้า นี่มัน ห้าสิบหกสิบ
อืม
หกสิบกับสี่สิบร้อยหนึ่ง จ้าจ้า จ้าตอนเย็นก็ดี จ้ะคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับนะ
จ้า
นี่ ใส่กล้วยนะครับกล้วย